พบกับเรา Ratchanon นะครับ วันนี้จะมาทดสอบ inverter suoer 500 วัตต์ run เครื่องซักผ้านะฮะ เครื่องซักผ้าของ ซัมซุงนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ ตัวนี้กำลังปล่อยน้ำอยู่นะ ผ่านมาแล้วประมาณ 20 นาทีครับ ซักปกติก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาที เดี๋ยวเราจะ พักก่อน ตัวนี้ 8 กิโลครับ 8 กิโลก็ 500 วัตต์ กินกระแสอยู่ที่ 500 วัตต์ โอ้อาจจะรกๆหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งจะย้ายมาจากบ้าน มาอยู่บ้านสวนนะฮะ นี่นะครับ สายไฟตัวนี้ก็จะเดินเข้าไปยัน คอน sumer ในบ้านหลังนี้ฮะ ผ่านห้องน้ำมานะครับ แผงก็เอามาฟัด 140 วัตต์ 2 แผง 85 วัตต์ 1 แผงเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ช่วงปล่อยน้ำครับ ก็จะไม่กินไฟ ไม่สูงฮะ อันนี้คือ กระแส standby อยู่ที่ประมาณ 10 วัตต์ เหมือนเดิมครับ ไม่มีไฟ ไม่มีแดด แบตอยู่ที่ 12.5 ผลิตไฟได้แค่ 1 แอมป์ มาจากไอ้ ปลั๊กไฟที่มา จาก เครื่องซักผ้าเมื่อกี้ครับ ก็จะมาเข้าคอน sumer ตัวนี้นะครับ มันวัดจากคลิป MAC ก็ แอมป์ peak ของเครื่องซักผ้าประมาณ 15 วัตต์ เอ้ย 15 แอมป์ขอไปครับ 15 แอมป์ แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ ตามมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะฮะ ค่อยๆทำงาน ระบบ soft start ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อันนี้จะมาลองรันเครื่องซักผ้านะครับ นี่คือกระท่อมนั่งเล่นของเรานะ ฝนกำลังตก เมื่อกี้ตกแล้ว อันนี้ เมฆปิดฝาปิดคือเก่าเหมือนเดิมนะฮะพี่น้อง เหลือ38 นาทีนะฮะ กำลังปล่อยน้ำอยู่ ตอนนี้กำลังเริ่มปั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ เครื่องซักผ้ากำลังปั่นอยู่นะครับ กระแสก็จะ วัตต์ก็จะเพิ่ม จะเริ่มเพิ่มวัตต์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ30บ้าง20บ้างนะ มาดูคีบ MAC กันนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ 0.17 ชิโนทัมเมอร์ 0.1 พอดีเครื่องซักผ้าของเราอยู่ข้างห้องน้ำครับ อยู่ไกลพอสมควร เราต้องเดินไปเดินมานะฮะ นี่คือบ้านสวนของเราครับ ยังสร้างยังไม่เสร็จ การปั่นก็อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 วัตต์นะฮะ ไม่ใช่แค่รันตู้เย็นอยู่นะครับ เครื่องซักผ้าเราก็รันนะครับ แต่ตอนนี้ รันเครื่องซักผ้าก่อนเพราะแดดมันไม่มีครับ ตู้เย็นก็ชักปลั๊กออก ไม่ได้รันครับ ถามว่าใช้ได้ทั้งคืนไหมตู้เย็น แบตแค่นี้แล้วแบตเป็นแบตมือสองด้วยนะครับ ไม่ได้ครับตู้เย็น ได้เฉพาะช่วงกลางวันครับ จะให้รันทั้งคืน ตอนนี้ปั่นรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ เสร็จหรือยังเนาะ อ๋อ ยังไม่เสร็จครับ ตอนนี้กำลังปั่นแบบสปีดอยู่นะครับ เดินไปเดินมาอีกแล้วครับ บ้านเราก็เลี้ยงบอนด้วยนะครับ บอนสีฮะ เต็มสวนไปหมดครับ <laughs> พอดีแฟนผมชอบ การปั่นก็จะกินกระแสอยู่ที่ 0.1 แอมป์ วัตต์กินไม่เกิน 50-60 วัตต์ เครื่องซักผ้าซัมซุง 8 กิโลนะฮะ ของผมเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ฮะ มันก็เลยเป็น ก็ดีนะ มันไม่ค่อยกระชากเท่าไหร่ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ เหมือนเดิมรับได้สบาย ทั้งตู้เย็น และก็เครื่องซักผ้า บ้านสวนครับ บ้านสวน บ้านสวนแต่อยู่ติดหมู่บ้านครับ ไม่ได้อยู่ในทุ่งนาเท่าไหร่ ห้องน้ำเราก็ อันนี้ทำแบบง่ายๆครับ อยู่ห้องน้ำ ห้องครัวอยู่ติดกันครับ เป็นบ้านสวนหลังเล็กครับ งบประมาณไม่เกินแสนนะครับ ทำเอง กำลังปั่นเต็มที่เลยครับ ตัวนี้ซักปกติอยู่นะครับ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงครับ 30 นาที อินเวอร์เตอร์ครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ กินไฟอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้แต่เท่าที่ดูจากวัตต์มิเตอร์ AC ข้างในไม่ถึงนะ เต็มที่ก็ประมาณ 200 กว่าวัตต์ เพราะผมไม่ได้ใส่ผ้าเยอะด้วยครับ ใส่ผ้าน้อยครับ ส่วนผ้านี้ก็ อันนี้ซักเสร็จแล้ว คือลองแล้วรอบแรก อันนี้คือลองรอบสอง ดูฮะ ท้องฟ้า นี่คือพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นครับ ทิศตะวันตกอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ฮะ บ่าย 3ครับ แต่ไม่มีแดดครับผม ฝนเพิ่งจะหยุดตกครับ ฟ้าหลังฝนแต่ไม่สดใสนะครับ โอเค อันนี้มารีวิวการรันตู้เย็นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับการรันเครื่องซักผ้าครับผม ตู้เย็น ทำคลิปไปแล้ว เมื่อคลิปที่แล้วครับ ใครไม่ได้ดูฝากติดตาม กดติดตามแล้วเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ 14 วัตต์นะครับในการปั่นครับ พอดีกล้องโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีครับ 10 วัตต์ครับ ปั่นได้ครับ ใช้ได้ครับเครื่องซักผ้าประมาณ 8 กิโลถึง 12 โลฮะ ของ Samsung นะ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ข้อดีเขาคือ เขามีระบบ soft start เนาะ ค่อยๆทำงานครับ มันไม่กระชาก อินเวอร์เตอร์ของเราก็ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ดูจากชิโนนี่ไม่กินกระแสเลยครับ ช่วงปั่นนะครับ ดูวัตต์ครับไปดูคลิปแอมสักหน่อย 0.15 ครับ คลิปแอมตัวนี้เป็นคลิปแอมของจีนราคาถูกนะ วัดได้แค่ AC แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ตรงเหมือน ตัวแพงๆเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เริ่มเพิ่งจะหัด ทำเองครับ นี่ผลิตไฟไม่ค่อยได้ครับ ดูจากวัตต์มิเตอร์ตัวนี้ฮะ ได้64แอมป์ครับ 854 วัตต์ แผง amorphous 2แผง 140 วัตต์ กับ amorphous 85 วัตต์ 1 แผง รวมกันเป็น 3 ครับ พระเอกของเราฮะ ตู้เย็นก็รันได้นะครับ เครื่องซักผ้าก็รันได้นะครับ ผมว่าตู้เย็นกับเครื่องซักผ้ารันพร้อมกันได้นะ ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่พอดีมันช่วงนี้วันนี้มันไม่มีแดดก็เลย ไม่ได้ทดลองให้ดู เดี๋ยวไม่มีไฟใช้ตอนคืน ถ่ายคลิปที่ใดไม่มีแดดทุกทีมีแดดไม่ถ่ายนะครับ 12.5 เนี่ย พัดลม2ตัวนะครับ ไม่ใช่พัดลม DC ครับ ของผมเป็น AC ครับ ผมเกิดเปิด ช่วงนี้ เป็นหน้าฝนเนาะมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เปิดเกียร์1เกียร์2ก็ยันเช้านะครับ ตื่นเช้ามา แบตเหลือ 11.6 11.7 นะครับ วัตต์ตัวนี้มันวัดได้ตอนเปิดพัดลมพร้อมกันประมาณ 70 ถึง 80 วัตต์ วัตต์ AC ตัวนี้นะฮะ วัตต์มิเตอร์ AC ตัวนี้ ก็ไฟแสงสว่างหลอดไฟ 3 ดวง หลอดไฟ 5 วัตต์ของ AC ครับ 3 หลอด แล้วก็หลอด 40 วัตต์อีกหลอดหนึ่งนะครับ เปิดพร้อมกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เปิดช่วงที่หัวค่ำ <coughs> พอเราเสร็จภารกิจแล้ว เราก็ปิด <coughs> ขออภัยครับ ไม่ค่อยสบายครับ เจอฝนบ่อยช่วงนี้ มาดูไอเครื่องซักผ้าของเราอีกทีนะครับ เก่าแล้วครับ เครื่องนี้ซื้อได้ 2-3 ปีแล้ว เราดูสติกเกอร์เบอร์ 5 นะฮะ เป็นรุ่น WA80T5160WW นะฮะ ขนาด 8.0 กิโลกรัม แล้วก็ประสิทธิภาพ 10 วัตต์ ไอ้ 10.13 วัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะ กิโลกรัม อันนี้ เขาคิดน่าจะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา คิดเป็นชั่วโมงเหรอ แต่ดูจากไอ้เนมเพจข้างหลังเขาบอก ข้างหลังเครื่องเขาก็บอกว่า กินไฟอยู่ที่ประมาณ 500 วัตต์ inverter suoer 500 วัตต์ตัวนี้ รับได้สบายครับ แต่ต้องเน้นย้ำนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ เราต้องซักผ้าช่วงกลางวันนะฮะ ช่วงประมาณ 10 โมงขึ้นไปนะครับ ถึงบ่าย 3เนาะ มันจะดีที่สุดเพราะเราจะได้มีไฟชาร์จลงแบตไว้ใช้ตอนคืนด้วย แต่วันนี้ช่วงเป็น แดดก็ไม่ค่อยออกนะครับ แต่บ่าย 2ขึ้นมานะครับ มีแต่เมฆครึ้มแล้วก็ฝนตก เพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้เนาะ โอเคครับกำลังปล่อยน้ำอยู่นะครับ ดูจากสีเครื่องนะฮะ ดูจากสีฝา ออกเหลืองแล้วนะฮะ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณและ ลาก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ